สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เคยเป็นเหมือนเจ๊กุ้งไหมคะ เวลาไปเลือกซื้อเผือกไม่รู้จะเลือกแบบไหนดีนะคะ วันนี้มีสามข้อต้องรู้ก่อนเลือกซื้อเผือกมาฝากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ให้สังเกตโดยรอบของเผือกนี่แหละค่ะ ผิวเขาต้องเรียบนะคะ และที่สำคัญให้สังเกตดีๆนะคะ ต้องไม่มีรอยแมลงเจาะนั่นเองค่ะ ถ้าเราไม่สังเกตที่ผิวเขานะคะ มักจะมีรอยแมลงนี่แหละค่ะ เจาะตามผิวของเขาค่ะ มาดูที่ข้อที่สองกันนะคะ เราไม่ควรเลือกเผือกที่มีน้ำหนักเบาจนเกินไปนั่นเองค่ะ หรือลองจับดูนะคะ เนื้อเขาต้องแน่นนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ และข้อสุดท้ายสำคัญมากเลยค่ะ ควรเลือกเผือกที่แก่นะคะ สังเกตที่ขั้วเขาแบบนี้ค่ะ เพราะเผือกที่แก่นี่แหละค่ะ จะมีเส้นใยข้างในสีม่วงค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะหั่นให้ดูนะคะ เลือกเผือกครั้งต่อไปไม่ยุ่งยากแล้วล่ะค่ะ เผือกที่แก่จะมีเส้นใยสีม่วงแบบนี้ค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ